ท่านผู้ชมครับก็วันนี้วันที่ 3 ตุลาคมนะครับ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีนะครับได้เชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ หน้าหีบศพของผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม ที่เกิดไฟไหม้นะครับ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม ที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งก็จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา 5 วัน ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 8 ตุลาคม แล้วก็จะมี พิธีพระราชทานเพลิงศพในเวลา 11 โมงของวันที่ 8 ตุลาคมนะครับ นี่เป็น
และนี่เป็นชุดแรก
บรรยากาศเมื่อคืนนี้ใช่ไหมชุดแรกใช่ไหมฮะ
สองทุ่มสิบห้า ท่านผู้ชมฮะ สองทุ่มสิบห้า นาทีนี่พี่บินนะฮะ ด้านซ้ายเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ร่วมกตัญญูนะครับ เป็นเขาแบ่ง ส่งไปเนี่ยทีละชุดทีละชุด
ใช่
นะฮะเคลื่อนไป ชุดละ4 4 4นะครับ ชุดแรกไปถึง สองทุ่มสิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ มีพระ นำมาในแต่ละคน โลงศพเนี่ยจะมีชื่อมีรูปเนี่ยจะมีญาติ ถืออยู่แล้วก็จะมีชื่อ มีเลขนะฮะ มีเลขเพื่อป้องกันความสับสนนะฮะ
อืมฮะ
เขียนไว้เลยเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ ชุดแรกเนี่ยเป็นเด็กนะฮะเด็กชาย6 ขวบก็มี
6 ขวบก็มี
ชุดที่ไปชุดแรกเนี่ย6 ขวบน้อง 6 ขวบนะ
โอ้โห ครับ
คือพอไปถึงนะท่านผู้ชมฮะ พ่อแม่เนี่ย พ่อแม่แล้วก็คุณยายก็มีนะฮะเป็นลมเลย
โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่นะ
ใช่ แล้วพ่อแม่คืออยู่ที่โรงเรียนเนี่ยตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว
อืม
คือร้องมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว
ใช่
พอ
ใช่
ร่างของลูกมาถึงเนี่ยสลบเลยฮะท่านผู้ชมฮะสลบเลยนะฮะ เป็นลมเลยอ่ะ โอ้น่าเวทนามากฮะ
ที่สุดแล้วก็ ทางผู้ว่าธีรพัฒน์ คัชมาศนะผู้ว่าอุทัยบอกว่าพอตกลงได้กับทางผู้ปกครองของเด็กนักเรียนทุกคนแล้วก็มีการจัดเตรียมสถานที่ให้เกิดความพร้อมมากที่สุดนะครับ นี่นะฮะ
ก็ดีนะผมว่าอยู่ที่เนี่ย
อยู่ที่นี่ที่โรงเรียนนี่แหละ
ใช่ไหม ที่โรงเรียนเลย
ใช่
นะฮะ ก็นิมนต์พระมานะ ก็ ทำพิธีสวดพระอภิธรรมศพก็ที่โรงเรียนเลย
ใช่ครับ
ทั้ง23คนนะฮะครูกับนักเรียนอยู่ด้วยกันนะ
ถึงครบแล้วนะฮะ 23 ร่างแล้วก็เริ่มสวดคืนนี้นะครับ ยาวไป 5 คืน
แล้วก็ล่าสุดนะ เพจ Facebook ทำไมถึงเจ๊งเขาโพสต์ข้อความนะทางเจ้าของรถบัส ได้ลบข้อมูลทุกอย่างใน Facebook ออก นะฮะ ทำให้รีวิวการเดินทางการว่าจ้างของโรงเรียนต่างๆที่จ้างไปทัศนศึกษาทางไกล ตั้งแต่ปี 2019 2563 นะฮะท่านผู้ชมฮะจนถึงปัจจุบันหายไปหมดครับ
อ้าว
เพิ่งจะมีกระแสเรียกร้องให้ตรวจสอบการจ้างงานระยะทางในอดีตที่ผ่านมาของบริษัทรถโดยสารเจ้านี้ที่รับส่งนักเรียนนักศึกษาซึ่งข้อมูลที่เป็นทั้งรีวิวมีการระบุชื่อโรงเรียนจำนวนนักเรียนและสถานที่ไปกลับและความรู้สึก หายไปหมดแล้วครับ สำหรับชินบุตรทัวร์นะ เมื่อนักสืบโซเชียล search ไปรูปนี้จะขึ้นมาเยอะแต่เพจเนี่ยหาไม่เจอแล้วนะฮะ เอาละเจ้าของนี่ เจ้าของก็ไปให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ 3-4 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่า คือไม่ได้สัมภาษณ์อะไรกับทางสื่อมวลชนนะแต่บอกแต่เพียงว่าเดี๋ยวจะไปร่วมงานศพด้วย นะฮะ
นี่นะ แล้วตอนนี้ก็ หลังจากที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกเพิ่มพูนชิดชอบบอกมาเมื่อวานนี้ ว่าเรื่องของการทัศนศึกษาขอให้งดไว้ก่อนแต่ถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ย จำเป็นจริงๆก็สามารถที่จะไปทัศนศึกษาได้นะครับแต่ท่านไหนที่มันยังไม่จำเป็นเนี่ยก็ขอให้งดไว้ก่อน นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะให้มีการ
การทัศนศึกษา
ออกระเบียบ
หากมีความจำเป็นนะครับก็ให้
ตรวจสอบ เรื่องของการไปทัศนศึกษา
ดูนะครับว่ามาตรการในการรักษา
อย่างเช่นว่า
เป็นอย่างไรรถ
ถ้าเด็กเล็กมากจนเกินไปเนี่ย
การที่เดินทางเป็นอย่างไรเด็กที่ไป
อาจจะต้องให้มีผู้ปกครองไปด้วย
ต้องแบ่งเป็นเด็ก
นะครับ
เล็ก
หรือว่า
เด็กโตเด็กเล็กก็คือเด็กที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปศึกษาต่อไปเนี่ย
คุณครูอาจจะต้อง ทำหน้าที่นั่งคู่ไปกับคนขับด้วย เพื่อมีส่วนร่วมในการตัดสินใจอะไรแบบนี้
ควรจะผู้ปกครอง ร่วมเดินทางไปด้วยผมเชื่อนะครับว่าไม่มีใครอยากให้เหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าในการ
นี่นะฮะ
ก็วันนี้นะฮะทางเพจของ
เกิดขึ้น ก็ อาจจะเกิด ในเรื่องของ
คุณเทพไทยเสนพงษ์นะฮะ
อุบัติเหตุหรือสิ่งที่เราคาดไม่ถึง
เจ้าของกาแฟเทพไทยอ่ะที่มาหาเรานะ
มาเมื่อวานนี้
ทางป้องกันและนำมา
ใช่ครับ ก็โพสต์ท่านผู้ชมฮะ ยกเลิกโครงการทัศนศึกษาของนักเรียนกับยกเลิกการดูงานของนักการเมืองควรยกเลิกอะไรมากกว่ากัน โอ้โหถ้าจู่หัวแบบนี้แล้วก็ ผลนี่แหม ก็เกิดประเด็นดราม่าเรื่องควรจะยกเลิกโครงการทัศนศึกษาของนักเรียนหรือไม่หลังจากเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนะครับ ก็มีความเห็นออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่เห็นควรยกเลิกโครงการทัศนศึกษาของนักเรียนอ้างเหตุผลเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนและการประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนฝ่ายที่สนับสนุนให้มีนะครับก็เห็นว่าเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้นอกห้องเรียนเป็นการส่งเสริมทักษะของนักเรียนและเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนที่พ่อแม่ไม่สามารถนำไปศึกษานอกสถานที่ได้นะครับส่วนตัวสนับสนุนให้โครงการให้มีโครงการทัศนศึกษาของนักเรียนต่อไปนะครับการยกกรณีตัวอย่างเหตุไฟไหม้รถบัส มาใช้นะครับอาจจะ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากสภาพของรถบัสหรือปัญหาของการเดินทางเปรียบเสมือนการขึ้นต้นไม้เพื่อเก็บผลไม้เมื่อพลัดตกลงมาจะไปโค่นต้นไม้ทิ้งก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผล นะฮะ แล้วก็คุณเทพไทยก็จั่วหัวมาว่าเรื่องของการไปดูงานของนักการเมืองของสสนะฮะอันนั้นน่ะควรจะยกเลิก ดีกว่าไหมก็มาให้แฟนเพจของคุณเทพไทยได้ ลองทำโพลดู คิดว่าควรจะยกเลิกอะไร ก็แล้วแต่จะไปคอมเมนต์นะฮะเชิญนะฮะ
โอ้โห ก็คงจะทายผลได้ คงจะทายผลได้ นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับก็ หลังจากที่เขาเปิดให้มีการโหวตของนิตยสาร Influencer UK ของสหราชอาณาจักรนะครับที่สุดแล้วก็มีการประกาศผู้ชนะรางวัล Influencer Magazine Award หรือว่า IMA ผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีประจำปี 2024 นะฮะก็ปรากฏว่าผลการโหวตออกมาแล้วนะครับ ผู้ที่ได้รับอันดับหนึ่งก็คือลิซ่านะฮะลลิสามโนบาลนะครับหรือว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ชื่อเดิมนะครับ ศิลปินชื่อดังระดับโลก มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมมากกว่า 104 ล้านคนได้รับคะแนนโหวตสูงสุดถึง 38% แซงหน้าเทเลอร์สวิฟต์นะฮะ
โอ้โห
ที่ได้รับ 35%
ชนะเทเลอร์สวิฟต์นะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ย พอมีข่าวว่าเทเลอร์นำอยู่ตอนนั้นนำลิซ่าอยู่แค่ 2-3% มั้งใช่ไหมแล้วก็มี ให้คนไทยช่วยกันเข้าไปโหวต เท่านั้นแหละ <laughs> นี่ ที่สุดแล้วปิดโหวตไปลิซ่าได้อันดับหนึ่ง 38% นะฮะ เทเลอร์สวิฟต์ 35 ไคลี่เจนเนอร์ 13 นะฮะ
อินฟลูเอนเซอร์ของโลกนะ
ใช่
อันดับหนึ่งของโลกนะ
ใช่
ทรงพลังมาก
ส่งพลังมาก
ตอนนี้ท่านผู้ชมฮะ โลกเราแถบตะวันออกกลางก็น่ากลัวมากนะครับล่าสุดกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศประกาศเตือนคนไทยที่พำนักและทำงานในอิสราเอลนะครับตามที่เกิดสถานการณ์ความตึงเครียดขึ้นในภูมิภาคนั้นก็ขอให้พี่น้องคนไทยในอิสราเอลติดตามประกาศและการแจ้งเตือนของทางการอิสราเอลและสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟอย่างใกล้ชิด
ครับ
หากไม่มีความจำเป็นต้องพำนักอยู่ในอิสราเอลในขณะนี้ขอให้พิจารณาเดินทางออกมาจากประเทศอิสราเอลในขณะที่สถานการณ์ยังเอื้ออำนวยต่อการเดินทางหมายถึงว่าตอนนี้ถ้าจะออกมายังได้ แต่ถ้าเกิดอะไรรุนแรงกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวจะลำบากนะฮะ
อืม
นี่ครับ ตอนนี้ต้องติดตามนะเพราะล่าสุดก็อย่างที่เราทราบว่าเมื่อวานนี้
ครับ
ทางอิหร่านได้ระดมยิงขีปนาวุธเข้าไปใน อิสราเอลนะครับ180 ถึง 200 ลูก
อืมโอ้โห
นะ ยิงเข้าไปแล้วก็ทางอิหร่านก็บอกว่าเขายิงเข้าไปเนี่ยตาม ตัวบทกฎหมายของโลกเลยแหละ และเขาก็ไม่ได้ทำลายพื้นเพที่อยู่อาศัยของประชาชน
อืม
เขายิงไปทำลายเรื่องของสถานที่ที่เกี่ยวกับความมั่นคงของอิสราเอลดูสินะท่านผู้ชมฮะขีปนาวุธนี่ลอยเป็นแพเลยดูเนี่ย
โอ้โห
พุ่งไปเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่ก็อย่างว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้เขาก็มีระบบป้องกันภัย
อืมอืม
นี่ฮะ และอิหร่านก็มีขู่ด้วยนะฮะว่าอิสราเอลอย่าตอบโต้ถ้าตอบโต้จะเจอดีมากกว่านี้
อืมโอ้โห
แต่อิสราเอลก็จะเชื่อไหม
อืม
คือถ้าเกิดคือตอนนี้เนี่ยมันมีแนวรบ อิสราเอลกับทางด้านของฉนวนกาซาใช่ไหมแล้วก็ไปที่เลบานอนใช่ไหม
ครับ อืม
ก็ถึงขนาดแบบ อิสราเอลยกกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไป ถ้าเปิดอีกหนึ่งคู่นะอิสราเอลกับอิหร่านนะโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่แล้วท่านผู้ชมฮะ
มันจะเป็นศึกสองด้านนะ
ใช่
เออ
นี่
ครับ
ก็ติดตามความเคลื่อนไหวนะฮะ ทั้งในและต่างประเทศนี่ก็คือเช้าข่าวเข้มในวันนี้ผมคุณธีระและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ